ไอเอารถบุกมากครับ มันหกครับโลกมากนะครับผม ผมจะเอาเลยเครื่อง arto อ่าตัว body โครงสร้างห้าแปดศูนย์ตัวนี้ครับ ตัวสีดำเนาะ อ่าตัวที่ว่ามี ตัวยึดแฮนด์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมาตัดไม้ ไม้สะเดาครับ เอาไปไว้สำหรับรองเครื่องให้ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งซื้อเครื่องครับ มันบ่มีไม้รองเครื่องเลยนะครับ <laughs> โอเคมา เอาตัดสั้นๆครับ สั้นๆไป ครับ ว่าทอดไหม มันไม่ทะลุ แค่นี้เนาะ แรงดีครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าไม้ด้วย ว่าสวยขนาดไหน <laughs> ขาดป่ะล่ะ เหมือนจะไม่ขาดนะนี่เนาะ
ยังยังค่ะ
ทำไงวะ ไม่ขาด
แต่ก่อนเป็นแลมโบ้ยกไม้ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วแก้แล้ว
โอเค มันต้องถอยดิ
พี่ พี่คืนอีกทางหนึ่งสิคะ
ไปหลังแล้วก็จะพลิกไม้พลิกมาทั้งท่อนนี้เลย เหลือนิดเดียวเองนี่หว่า เอออู้ด่าฉัน โอ้ เจ็บปวดรวดร้าว
ไม่ค่อยจะซุ่มซ่ามเลย ว้าว
เย้ย
โอ้ยเอาไว้ดนค่ะ เปียกไม้ลอกเลย อุ้ยมีตัวนั้นด้วย ด้วง
บูมี่ไม้งัดนะครับ ไม้งัดไม้บูมี่วะ
อุ้ยเข้าไปเข้าไปใกล้มันสิทับขาบ่นี่ ฮึบฮึบฮึบ
มันเหลือนิดเดียวเองเนาะ
สิขาดบ่ล่ะ
มันต้องมันมันต้องมีไม้งัดยาวๆ
ฮึบ ฮึบอือหืออือหือ
เหลือนิดเดียวเอง
ฮึบอือหือ
เดี๋ยว
งัดขึ้นปักเดียวก็หลุดแล้วมั้งน่ะ
งานมือเดียว <laughs> งานมือซ้ายเนาะ
ขาดบ่ เรียบร้อย
เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นรถดูครับมันจะยกไหวหรือเปล่าเนาะ ลองเบิ่งครับ เอามาสองตัวครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลย ตัวนี้ลูกตัวนี้เป็นกระทิงเฮ้ยไม่ใช่ เป็น arto รุ่นหกพันครับ ลองดู เป็นตัวต้องเบา อันนี้ผมผ่าไว้ฝั่งหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปไปผ่าครับเป็นกระดานเล็กๆทีหนึ่ง
อ่าแรมโบ้ค่ะแรมโบ้ กำลังเหมือนเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยมันต้องเอาฝั่งเรียบๆขึ้นมันจะสไลด์ได้ง่าย
อืม คือจะเป็นตะหนัก งัดดากบ่ปะเนี่ย หนึ่งสองสามอึส โอ้โห คืนนี้ไปนอนเอวเคสค่ะพี่น้อง โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง
เอาไปทอนเดียวก่อน
ว่าจะตัดสามท่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง
อ๋อ เอานั้นไปอันเดียว
ใช่
โอเค
โอเคครับ